ตรงเส้นขอบฟ้า รุ่งเรือง เมืองที่เราใฝ่ฝัน
Från en enorm köttätande dinosaurie.
To, co chcę robić w życiu, to jest właśnie poszukiwania tropów dinozaurów, szczątków po dinozaurach i szukać śladów.
Vad tittar
แบกความสับสน
ดูทางเข้าค่ะ หิมะตกแค่ วันเดียว เสียงอะไร เดี๋ยวแฟนจะเอาสกูตเตอร์ออกมาขับเป็นถนนเข้าไป แต่ตอนนี้มันอากาศมัน ออกจะร้อนนะคะ เพราะว่ามันก็เริ่มจะละลายเร็วแล้ว นางเดินเข้าไป ดูหิมะค่ะ ขับรถเข้ามา ไม่กล้าขับรถเข้ามา ดีนะรถมันสูง แต่มันละลายเร็วมากเลย เพราะว่าแดดจัดวันเนี้ย แดดก็ประมาณนี้นะคะ แดดจัดเลย อันนี้จะหุงข้าวค่ะ อันนี้อยากจะทำเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หมูที่เขาอ่า ส้มหมูหรืออะไรที่เขานำมาทอดนะคะ ใส่ข้าว เดี๋ยวจะดูใน YouTube แล้วจะลองมาทำดูหุงข้าวก่อน แล้วก็หมักไว้แล้วก็เอามาทอดนะคะ หิมะยังตรึม แอปเปิลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังสดอยู่เลย เราก่อไฟให้ความอบอุ่น เรารองน้ำไปใช้ค่ะ อาทิตย์นี้เรา จะไอ้วอร์มนาความร้อนให้น้ำประปาก่อน อาทิตย์หน้าถึงจะใช้ได้ ต้องวอร์มให้มันร้อนก่อน สภาพทั่วไปก็ประมาณนี้ค่ะ สามีนาง จะก่อไฟปิ้งย่างของนาง อากาศไม่ได้ติดลบนะคะ อากาศปกติ ข้าวหุงเสร็จแล้วค่ะ รอให้มันระอุก่อน อันนี้อาหารเอามาจากบ้าน น้ำพริกสลัดและก็ ผักต้ม ใช้จาน กระดาษก่อนค่ะ ใช้แล้วก็เผาเลย นี่คืออาหารง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นสลัด อันนี้น้ำพริกปลาแซลมอน อันนี้บรอกโคลีแค่นี้ล่ะค่ะ กินแค่อิ่ม มาเปิดข้าวหม้อน้อยดูค่ะ ดูค่ะ สวยไหมคะ สวยเนาะ ง่ายๆ ยี่สิบนาทีค่ะ จะทานข้าวแล้วค่ะ อันนี้ปิดไว้ อันนี้ของข้าวย่านะ ของย่านะเนี่ย ของเรามันหัก มันเสีย มันแตก เพราะมันนาน มาค่ะทานข้าว แล้วก็จะไปหมัก หมู จะดูจาก เอ่อ YouTube ก่อน บอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นแม่บ้าน YouTube นี่ค่ะทานแค่นี้ คิดถึง เวลาทานข้าวเนี่ยอาหารเต็มโต๊ะเลย ฝรั่งก็จะงงๆ เพราะว่าที่นี่เขาทานข้าวจานเดียวค่ะ ถ้าเขาเห็นอาหารเยอะๆในโต๊ะเขาก็จะแปลกๆหน่อย อร่อยค่ะ ถ่ายเสร็จเราก็จะรีบโหลดลงไป ปู่กับย่าจะได้ดู ทุกคน ขอทานข้าวก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ